ลมเพลมพัดมันคืออะไรกัน ถ้าเราไปดูหนังเรื่องธี่หยดนะคะ เขาเนี่ยมีการเล่นประเด็นถึงเรื่องลมเพลมพัดด้วย ซึ่งลมเพลมพัดนะคะ เป็นคุณไสยอาคมแล้วก็อวิชชา โดยลมเพลมพัดนะคะ จะเกิดขึ้นในวันพระ ผู้ที่ฝึกวิชาอาคมนะคะ เขาจะทำการปล่อยคุณไสยออกจากตัวนะคะ แล้วก็ปล่อยผีที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยให้ไปเป็นอิสระ ลิสาอ่านจากเอกสารของมอญเนี่ย คือเขาบอกว่าคนพวกนี้นะ ถ้าไม่ได้ปล่อยของนะคะ ของเนี่ยจะเข้าตัว ซึ่งการปล่อยคุณไสยของเขาเนี่ย เขาไม่เจาะจงผู้รับนะ คือสมมุติว่าเราได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครม ดังมาจากหลังคาบ้าน เสียงประตูหน้าต่างอะไรเงี้ย นอนอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา คนโบราณเขาก็บอกว่าเอออย่าไปทักเสียงเหล่านี้นะ บางครั้งเนี่ยมันก็มาเป็นเสียงกระซิบด้วยนะ เรียกชื่อของเราเบาๆทำให้ผู้ที่ถูกคุณไสยเนี่ยอาจจะต้องแบบเฮ้ยหันไปเอ้ยใครน่ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบลมกระโชกพุ่งเข้าใส่ตัวด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคุณไสยที่แบบระบุตัวตนเลยนะอ่ะแล้วก็มีแบบเงาติดตามด้วยค่ะ เราเดินอยู่แล้วแบบเอ้ยใครแม่งเดินตามกูอะอาหารไปทักปุ๊บคุณไสยเข้าตัวเลยเห็นไหมลืมบอกนะคะว่าคนที่โดนคุณไสยเนี่ยมันมีทั้งแบบเจาะจงด้วยนะ คือหมอผีเนี่ยเขาจะแบบว่าระบุตัวตนเลยว่าเฮ้ยอยากทำใส่คนนี้ แต่คือถ้าโดนระบุตัวตนเนี่ยก็คือมันอาจจะแบบมีคนไหว้วานมาให้ทำแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยโดนลมเพลมพัดนิสัยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ จากที่เป็นคนเฮฮาสนุกสนานอยู่ๆก็เป็นคนที่แบบว่าเงียบขรึมไม่พูดไม่จา ข้อสองนะคะ ดูแบบว่าหม่นหมองอะ่ะ ไม่มีน้ำไม่มีนวลแบบเซ็งกระตาย ข้อสามนะคะเขาบอกว่าจะมีอาการแบบ <gasps> อย่างเงี้ย เออ ในวันพระอ่ะ ฉันไม่อยากพูดชื่ออาการไงเดี๋ยวโดนแบนก็วันโกนด้วยนะ หรือวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะมีอาการเหล่านี้ข้อต่อมานะคะ ก็อาจจะแบบป่วยแต่ว่าหาสาเหตุไม่ได้ แล้วก็อาจจะสุขิตนะคะ ด้วยการทำวิบากกรรมบางอย่าง หรือตุยด้วยอะไรบางอย่างที่แบบกระทันหันมาก ข้อสุดท้ายอย่างที่หลายคนเห็นนะคะ อาจจะมีตะปุงตะปู อะไรพวกนี้อยู่ข้างในตัวเรา และนี่ก็คือรายละเอียดโดยย่อนะคะ ของลมเพลมพัด สวดคาถาชินบัญชรแล้วเจอผี ใช่หรอ มันมีผู้ใช้งานรายหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราสวดคาถาชินบัญชรเนี่ยเรามักจะเจอเรื่องลี้ลับ โดยเขาก็เล่าว่าหลังจากสวดเสร็จนะคะ เขาก็จะทำการแผ่เมตตา ซึ่งเขาเนี่ยก็อยู่หอเนาะเขารู้สึกว่ามันเหมือนมีใครจ้องเขามา และเขาเนี่ยก็รู้สึกเสียวสันหลัง พอไปนอนเนี่ยก็ดันฝันร้ายนะคะ หรือว่าโดนผีอำมีครั้งหนึ่งนะคะพอสวดเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง แล้วก็จ้องมาที่เขา พอทีเนี้ยเขาย้ายออกจากหอนั้นเนี่ย แล้วเขาก็สวดมนต์เหมือนเดิมเลย เขาบอกว่ายังรู้สึกว่ามีคนจ้องเขาอยู่อ่ะทีนี้เราลองมาดูบทสวดคาถาชินบัญชรกัน คาถานี้นะคะมีที่มามาจากศรีลังกา โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยไปพบคัมภีร์โบราณนี้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงทำให้เป็นเอกลักษณ์พิเศษเนาะ ซึ่งถ้าเราแปลความหมายนะคะของคาถาชินบัญชรเนี่ยเป็นคาถาที่อัญเชิญพระพุทธเจ้านะคะและสาวกเนี่ย มาเป็นเกราะคุ้มครองตัวเราคำแปลนะคะข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าก็คือเหนือศีรษะ เป็นพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์เนี่ยก็อยู่ที่อก พระอนุรุทธะพระสารีบุตรเนี่ยอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลานาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณทัญญะเนี่ยอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์นะคะกับพระราหุลเนี่ยอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระหานามะอยู่หูซ้าย พระโสภิตะเนี่ยเป็นดั่งพระอาทิตย์ที่ส่องแสงเนาะ อยู่ทุกเส้นขนตลอดร่างกายทั้งข้างหน้าและข้างหลัง อ่ะเอาคร่าวๆเนาะ เอาง่ายๆว่าคาถานี้มันไม่มีตรงจุดไหนเลยนะคะ ที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นผีด้วยซ้ำ แถมยังป้องกันคุณเนี่ยจากภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ลิสาถูกพ่อบังคับให้ท่องบทนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ยืนร้องไห้เพราะว่าถ้าเกิดท่องไม่ได้เนี่ยก็คือออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะ ตลอดชีวิตที่ท่องมาเนี่ยไม่เคยเจอผีเลย บางครั้งอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบไม่โอเคอ่ะก็ยังนึกท่องบทนี้ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าแคล้วคลาดด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยการท่องคาถาชินบัญชรเนี่ยสามารถทำให้คุณเจอผีได้ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยยังกล่าวไว้ว่าถ้ามนุษย์นั้นไม่มีศรัทธาในพระคาถาคาถาบทใดๆเนี่ยก็จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังเลย
เล่าประสบการณ์ผีของคนในครอบครัวคือแม่ลิสาเนี่ยเป็นคนที่สามารถเห็นวิญญาณหรือว่าติดต่อกับวิญญาณได้ คือเขาจะเห็นคนที่ตุยไปแล้ว หรือว่าเจ้าที่ในฝันตลอด เวลาที่เขาเนี่ยไปพักที่ไหนที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองลิสาเนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจเวลาที่เขาเนี่ยเล่าให้ลิสาฟังแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องตลกๆ แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราเชื่อว่าแม่เนี่ยอาจจะเห็นวิญญาณจริงๆ คือตอนที่ลุงเราเสียไปเมื่อหลายปีก่อน แต่บ้านเก่าที่เราเคยอยู่เนี่ยห้องลุงจะอยู่ชั้นที่หนึ่งเพราะว่าขาแกเนี่ยไม่ค่อยดี แกต้องใช้ไม้เท้าในการเดิน ห้องนอนของพ่อแม่แล้วก็พี่แล้วก็ลิสาเนี่ยจะอยู่ชั้นสองทีนี้ตอนที่ลุงเสียใหม่ๆเนี่ยลิสาไม่กล้าอยู่ชั้นหนึ่งนะ แต่เวลาผ่านไปสามวันลิสาเนี่ยก็อดใจไม่ไหว ต้องลงมาเล่นคอมที่ชั้นหนึ่งเพราะว่าแม่เนี่ยไม่ให้เอาคอมขึ้นไปตั้งไว้ที่ห้องนอนจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยติดเกมออนไลน์หนักมาก มันมีคืนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเข้าวันที่เจ็ดหรือเปล่า ทีเนี้ยตอนที่นั่งเล่นเกมอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนไม้เท้า ซึ่งทั้งบ้านเนี่ยมีลุงคนเดียวนะที่ใช้ไม้เท้า ตอนนั้นเนี่ยก็คิดในใจแล้วว่า เอ๊ะ ยังไง แต่ก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงนะ แล้วก็นั่งเล่นเกมต่อไป ตอนนั้นเนี่ยมันประมาณสักเที่ยงคืนใกล้จะตีหนึ่งแล้ว อยู่ๆเนี่ยมันก็มีเสียงแอด เสียงเปิดประตูของห้องนอนลุง เรามั่นใจว่าเราเนี่ยไม่ได้หูฝาดแน่นอน เราก็เลยแบบโอ๊ยอยู่ไม่ได้แล้ว ก็เลยดึงปลั๊กคอมทิ้งเลยนะ ตอนที่จะขึ้นไปชั้นสองใช่ไหมคะ มันจะต้องเดินผ่านหน้าห้องนอนลุง เราก็เลยแบบกั้นใจแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลย แล้วลิสาเนี่ยก็พยายามไม่มองด้วยนะ ถ้าถามว่าทำไมลิสาถึงกลัวผีลุง เพราะว่าตัวลิสาเนี่ยไม่สนิทกับลุงเลย ทีนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยแม่ก็บอกว่าลุงมาหา แต่เหมือนจะโวยวายแล้วก็แบบไม่พูดอะคือเปิดปากพูดไม่ได้แบบ อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าลุงเนี่ยโมโหอะไร แม่เนี่ยก็เลยทำบุญไปให้ลุงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ไม่เคยเจอลุงอีกเลย และแม่ก็บอกว่าเวลาที่เราเจอคนตุยเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่พูดในฝัน ถ้าใครบอกว่าเจอผีพูดในความฝันเนี่ยแปลว่าเขาโม้อันนี้แม่บอกนะ เราก็เลยตอบแม่ไปว่าไม่รู้อ่ะไม่เคยเจอผีในความฝัน